เอ้ยหุงข้าวยังไม่เป็นเลยอยากปฏิรูปประเทศ โอ้หลวงพี่กาโตะนะ พี่หลวงอะเป็นพี่หลวงแล้วพี่หลวง เห็นล่าสุดนี้ไปออกรายการในโหนกระแสใช่ไหม ไปสัมภาษณ์บอกไปดูเขื่อน ไปดูเขื่อนด้วยกันตอน4 ทุ่ม แหม แหมไปดูเขื่อนตอน4 ทุ่มบอกอดใจไม่ไหวโดนยั่วยวนเกินนะ ก็เลยเขื่อนแตกซะเลย น้ำเขื่อนแตกกระจายเลย <laughs> โอ้แกก็ยอมรับดีเนาะแกก็นะก็สึกแล้วนะสึกแล้วก็ยอมรับไปตรงๆนะว่า โดนพาไปดูเขื่อนเนอะ ผู้หญิงอะพาไปดูเขื่อนเนอะเขื่อนน้ำกระจายเลย <laughs> นั่นแหละนะรู้ว่าเขาเป็นพระจะพาไปดูเขื่อนอีกโอ้ย นะพระมันก็อดใจไม่ไหวหรอกนะพระมันไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ <laughs> ตลกดี นะ อันนี้มีข่าวอีกว่า ข่าวลือว่า เป็นข่าวเฟกนิวนะเพื่อที่จะด้อยค่าพลังประชารัฐ เป็นข่าวปลอมว่า จะบวชใหม่แล้วก็จะไปลงสสพรรคพลังประชารัฐ นะก็เนี่ยดูเขาเขียนข่าวสิช่องข้างช่องเนี่ยดูเขาทำภาพทำกราฟิกสิเขียนซะใหญ่โตว่าเนี่ยเตรียมจะไปสมัครพรรคพลังประชารัฐแต่ยืนยันแล้วเป็นข่าวปลอมนี่เขียนข่าวปลอมเล็กๆไอ้พวกสามกีบมันยิ่งอ่านไม่หนังสือไม่ท่องอยู่ นะ มันก็เชื่อดี มันอ่านแค่2บรรทัดแรกอะบรรทัดที่3ตัวเล็กๆมันไม่อ่านนะ เนี่ย สำนักข่าวเขาปั่นกันอย่างเงี้ย เห็นไหม พออ่านทีแรกโอ้ อ่านบรรทัดแรกก็กูก็รีบแสดงความคิดเห็นเลยพวกสามกีบอะ ไม่ทันได้อ่านทันอ่านบรรทัดที่3นี่ไงนี่เขาถึงได้ว่า ไอ้พวกสามกีบนี่มันต้มง่ายมันหลอกง่าย นะ ไอ้พวกสามกีบอะ มันหลอกง่ายอยู่แล้วนี่ แล้วนี่แอดมินไปแคปมานี่มันเชื่อจริงๆเนี่ยเห็นไหม มีการบอกว่าโอ๊ย ก็สมควรแล้วที่จะ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะไปลงพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะดูคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้อ่าน บรรทัดอื่นเลยอ่านสองบรรทัดจบแล้วเชื่อแล้ว ยืนยันนะไม่เป็นจริง นะไม่เป็นจริงไม่เขาจะไม่มาลงสสอีกนะ เขาจะไม่มาบวชอีกเข้าใจไหม ข่าวปลอมเข้าใจไหมข่าวปลอม ทีหลังอะฟังอะไรก็หัด ไอ้นี่ซะบ้าง นะผู้หญิงสมัยนี้อะไรเห็นไหมเห็นไหม ร้ายกาจนักนะ <laughs> แล้วเห็นบอกพี่ย้อยพี่หลวงพี่ย้อยนี่ก็โดนจะโดนอีกคนนึงนะ นะ โอ้ นี่จะแหม ไม่ธรรมดานะผู้หญิงคนนี้นะไม่ธรรมดานะชื่อตองนี่ไม่ธรรมดา พระเจ้าก็ไม่เว้นเลยจริงๆเลยคนเรา นะพระองค์ไหน พระอันไหนหล่อพระอันไหนไม่ได้เลยทีเดียว นะก็ พระองค์อื่นๆพระอันเรียกว่าพระ นะ อันไหนก็ ระวังไว้นะระวังไว้พระไหนรูปหล่อรูปหล่อหน่อยก็ระวังไว้นะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมันแบบไม่ธรรมดาแล้วอ่ะนะ เห็นผ้าเหลืองเห็นอะไรก็ไม่สนแล้วแหละตอนเนี้ย นะ โอ้ย <laughs> นะสังคมเรานะเป็นหนักขึ้นทุกวันนะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ